แต่ทีมงานรถใหม่แท้มันวิ่งร่วม นี่ว่ากับเจ้าคุณปู่ ปู่ทำอะไร อืม ยังไม่รู้ว่าใครขับเด้อเจ้าคุณปู่ PC สองร้อยขีดห้า ทีมงานเสียตะนะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง โอ้ ควันอูดเอ้ามันเกลือมเด้อ น้องชาว YouTube ฝาท้ายมันทำไมไม่ปิดล่ะลูกพี่ ฝาท้ายรถจะไม่ปิดเด้อ มันตูดมันจะไม่ระเบิดบ่ลูกพี่ มันไปปากนกแก้วมันงับไปสมิวฝาท้ายมันบิดบ่ เดี๋ยวซ้อมอาการอยู่ข้างนอกก่อนไกลๆก่อน มาแล้วคันที่สอง อันนี้ทำไมหัวเล็กแท้ หัวเล็กแต่กระบะใหญ่นะ หัวเล็กแต่กระบะใหญ่ ฮิโน่ ซีรีส์สามร้อยวะ อืม มันมีแต่รถใหม่ๆดิ อันนี้เครื่องเท่าไหร่ เครื่องร้อยยี่สิบบอกเครื่องเท่าไหร่ ไอ้กีตักแล้วไม่ได้นับเด้อ คุณปู่แกจอดรอนานนี่เด้อเมื่อกี้นี่ วิ่งไกลอยู่เด้อ มาล้วงป่าอ้อยเขาเฉยบ่เสียตาเจ้า อาจารย์เตี้ยหรือใครขับยังไม่รู้นะ เสียตาบอกว่าวิ่งเป็นเที่ยวนะแกไม่ได้วิ่งงานเหมาเลยวิ่งเป็นเที่ยว แต่เหมาแหละแต่แกจ้างเป็นเที่ยว กี่ตักแล้วเจ้าคุณปู่ จะใส่ให้เขากี่ตักแล้ว นี่จะประมาณห้าตักนะ พอยัง ไปไปไปแกว่า ว่า ใครขับ เสียตาขับเองบ่เรือจานเตี้ย โอ้ ไปไปลูกพี่ ไปฝั่งโน้นไม่ได้นะพี่น้องแดดมันร้อนต้องยืนฝั่งนี้ก่อน ไม่ได้พกร่มมาด้วย เว้ยเจ้า ฮิโน่ตัวนี้มันเครื่องเท่าไหร่เนี่ย มีสลูไหม น่าจะมี เอาไง เอาไงลูกพี่ เอาไงลูกพี่
ไปน้ำเสียเท่ ไปน้ำเสียเท่
อ้าว ลงคนละที่กันวะ ลงคนละหม่องเตี๋ย ลงสองหม่องเตี๋ย เอาลงไหน
ไปน้ำเสียเท่นี่แหละ
เอาอีกคันหนึ่งก็ใส่ อีกคันหนึ่งก็ใส่
ผมอยากแบนเดียวน้ำเสียเท่เนี่ย
บนเรือน้ำเสียตาเตี๋ย ที่สามสิบเที่ยวใช่ป่ะ มันมีสองทีมนะแถวดินบ่อเดียวกัน ไม่ใช่อีกทีมหนึ่งจะเป็นโคมัสุ อาจารย์เตี้ยนะคอนโทรล แต่รถเสียต้าจอดอยู่ไม่รู้คันอีกคันหนึ่งอยู่ไหน ก็มาร์คซิก เดี๋ยวดูเจ้าคุณปู่ก่อนเดี๋ยวพาไปตามหาเจ้ามาร์คซิก จะเห็นรถเสียต้าแกจอดอยู่นะ ตักที่สองนะ มันมีแปลงใหญ่แปลงเล็กดิแปลงหนึ่งงานเหมาห้าไร่หกไร่เจ็ดไร่แปดไร่ แกได้งานเพิ่มอีก เดี๋ยวรู้ดินแกจะพอหรือเปล่านะต้องใช้ต้องไปหาบ่อใหม่อีก ตูดมันระเบิดไหมลูกพี่ ตูดมันแตกแล้ว ฝาท้ายมันเปิด ฝาท้ายว่างับฝาท้ายมันเปิด จะใส่ดินไงอาจารย์เตี้ยให้ฝาท้ายมันเปิด มันจะมี ที่ว่าเฮียทิมเบิดเตะ มันวิ่งไกลอยู่ดิ ถ่ายไปเข้าหน่อย ไปก่อนแกว่า <laughs> ใช่ไหม วิ่งไม่ไกลบ่ เออ เกือบหมดนะ แต่ยังไม่หมด โอ้ ควันคุณปูนี่ไหลๆเลยเด้อ กูกูแกล้วงมานะ แกมาไกลแล้วเด้อ มันจะเป็นบ่อที่สองแล้วมั้งนี่ มันขุดไม่เข้าหรือว่ายังไงคุณปู่ถ้าเอากระยุกกระยักมาอย่างนี้ หรือว่าเขาให้ทำแบบนี้บ่ หรือว่าแกจะลงชั้นสองอีกบ่น่าไม่น่าจะลงได้นะเนาะ ทำไมทำเป็นพักเป็นพักมา ดินแถวนี้น่าจะแข็งนะ น่าจะแข็งแกร่งอยู่ เดี๋ยวรอรถหกล้อก่อน ฮะลุยกันต่อ กับเจ้าฮิโน่สมอ หลายทีมงานนะหจกปรีชาก่อสร้าง เจ้ามาร์คซิกเลี่ยงแล้วเด้อเจ้ามาร์คซิกโดนฝนแกว่าถามอาจารย์เตี้ยแล้วเมื่อกี้นี่ ว่าโดนฝนไม่ได้เลยเจ้ามาร์คซิกมันกล่องไฟฟ้ามันรวนสตาร์ทไม่ติดแกว่า สู้เจ้าคุณปูไม่ได้ เจ้าคุณปู ทนทายาทเลย ถ้าไม่ทนจริงอยู่ไม่ได้ถึงขนาดนี้แล้วเจ้าคุณปู่นะ จอดอยู่ตั้งแต่โรงงานยังไม่ได้ทำงานเลยจะมาซิกกล่องไฟมันมีระบบที่กล่องไฟใช่ไหม มาอีกคันแล้วเราต้องหลบก่อน ต้องเดินหลบก่อนเดี๋ยวลูกพี่แกไม่มีที่จอด หาที่ร่มๆก่อน ไปยืนคุยกับอาจารย์เตี้ยเมื่อกี้นี่ รอกิตติภพบ่ หลายทีมงานไม่รู้ไปลงไหนบ้างเด้อ แต่รถไถหน้างานไม่มีรถไถในหัวหน้าปลาไปไหนไม่รู้ ดินมันเหนียวเหนียวเด้อมันเหนียวเหนียว เอ๊ะแต่ขิวคัดเหลือเกิน ขิวคันไหนไม่รู้ขิวคันนี้บ่เนี่ยคันนี้เหม็นเหม็นคัดหน่อย ไปลูกพี่ นี่ พืด พืด พืดโอ้ไม่อยู่เอาแกไม่อยู่นะไปครับลูกพี่ ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะรู้แต่ยี่ห้อนะไม่รู้เครื่อง ต้องถามลูกพี่แกเดาไม่ได้ เดาเมื่อได้เดาไม่ถูกอีก แต่ไม่ได้ยางแปดเนี่ย ยางแปดกับยางเจ็ดสองห้ายางใหญ่ๆไม่มี แต่คันนี้รู้นี่นี่ไอ้หน้ารอนี่มาแล้วนี่ ไอ้หน้ารอนี่สองสิบ แต่ต้นไม้บังเลยเอา มาโคมต้นไม้ให้หน่อยลูกพี่ วิ่งมาเหยียบต้นไม้ให้หน่อย เดี๋ยวไปกับลูกพี่แกอยู่ อ่ะไอ้หน้ารอกันชนหายไปไหนแล้วนี่ กันชนเจ้าหายไปไหนนี่ อ่ะ กันชนไปไหนลูกพี่ เขาเอากันชนออกว่ะ เป็นเป็นหน้าโบไปเลยเลย โอ้ควันทำไมเยอะแท้ เห็นแกเห็นควันเยอะๆอย่างนี้แกก็สู้ไหวเด้อ ก็บอกแกก็ไปเยิ้มนะเจ้าคุณปู่นี่ สู้ทนทายาทแข็งแกร่ง สมกับเจ้าเป็นคุณปู่จริงๆ ต่อเติมบ่อเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือจะเป็นบ่อใหม่ นี่จะเป็นบ่อไม่ใช่บ่อเก่าแต่บ่อใหม่นั่นแหละ จะขยายเพิ่มเติมมาอีก แต่นี้หาดินยากได้ดินหน้าฝน ระวังฝาข้างเขาด้วยนะคุณปัว ไปลูกพี่พอแล้ว อันนี้จังเลยจะเป็นสองสิบนะ แล้วก็มีแคปเลยแคปใหญ่แคปโต อุส คันเดียวตัวนี้คันเจ็ด อี คันนี้ลูกพี่แกบอกก็แปลงหน้ามาเหมือนกันเลย หน้าแปลงเด้อหลุมเด้อลูกพี่ เอาให้พ้นเด้อลูกพี่เด้อ เออ เอาไป ขึ้นล้อหน่อยลูกพี่ นั่นแหละ ลูกพี่อ้วนนะ จัดเต็มเลยรถบริษัท เสมอจงอางไปเลย เอาไง เอาไงลูกพี่ คุยกันก่อนวะ ไงอาจารย์เตี้ย เฮ้ย หาอาจารย์เตี้ยหม้อน้ำแตกบ่ ด้วยไง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนอาจารย์เตี้ยหม้อน้ำแกแตกแล้ว